709
788วันที่5
เอาจริงๆนะตีเป็นราคาเดียวกันนั่นแหละมันต่างกันบาทเดียวนะคะก็คือ799ทั้ง2วันเลยถ้าจะมาแยก799ได้เลยนะคะแต่ถ้าจะมา2วันก็ซื้อเหมาไปเลยนะคะในราคา 1,400 บาทพิมพ์เลขได้เลยนะคะในไลฟ์นี้เดี๋ยวระบบจะดูดแต่ถ้าระบบไม่ดูดนะคะทักแชทได้เลยนะคะสวัสดี 1,500 คนดูค่ะฝากแชร์ไลฟ์ให้พี่ฟ้าหน่อยละกัน เดี๋ยวจะมาซ้อมให้ดูนะคะแต่ว่าเพลงที่ซ้อมนี้คือเพลงที่พี่ฟ้าจะไปร้องที่สมุยใครอยากไปสมุยนะคะก็ไปซื้อบัตรกันได้นะคะสำหรับงาน Pride Month ส่งท้ายสิ้นเดือนนะคะสำหรับ Pride Month ในเดือนนี้นะคะกับพี่ฟ้าที่งานที่สมุยจะมีน้องมิลลินะมีพี่มิกนะคะพี่มิกเฉลิมศรีนะคะพี่แก๊งฮิวหวีรวมถึงดีเจระดับโลกด้วยนะคะหลังจากพี่ฟ้าลงคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีดีเจมาเล่นต่อ
สแน็คด้วย
เนาะมีน้องสแน็คไปด้วยนะคะสำหรับเอาน้องสแน็คไปด้วยนะคะคอนที่สมุยนั่นเองดูเหมา2วันเลยพวกพี่ฟ้าน่ารักมากเลยค่ะซื้อกลุ่มปิดแล้วซื้อไปแล้ว2ใบรักพี่ฟ้าขอบคุณนะคะรอในกลุ่มปิดแล้ว399ได้เลยนะคะที่รักพี่ฟ้าไปไหมไปค่ะวันที่5ที่6ไปนะคะเสียงยังไม่ดีขึ้นเลยใช่ ซื้อแล้วงับ2วันโอเคใครยังไม่ได้ซื้อนะคะพิมพ์ 1,400 มาได้เลยนะคะ2วันเนาะแต่ถ้าจะแยกก็799นะคะวันที่5 799วันที่6ก็799นั่นแหละนะคะกลุ่มปิดก็399พิมพ์มาได้เลยซึ่งศิลปินในวันที่5ที่6เนี่ยจะมีอิงฟ้าชาลอตสแน็คอุ้มมีนาหลินใบมิ้นมะปรางพราด้าข้าวโพดนะคะทั้ง2วันก็คือจะไม่ซ้ำกันเลย งานเริ่ม1ทุ่มจนถึง5ทุ่มนะคะ4ชั่วโมง MGI Hall นะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ทักสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ399น่ารักมากพี่ฟ้า อะไรนะ watching from Philippines Mabuhay Philippines I love you love you too อู้งานมาเฝ้าพี่ฟ้าร้องเพลงโอเคไม่ได้บอกล่วงหน้าด้วยว่าจะมาไลฟ์นะคะก็ฝากช่วย
กบโทรหาเต่าหน่อยจะให้
แชร์ไลฟ์ให้หน่อย อ่ะมาเดี๋ยวระหว่างรอลองซ้อมเพลงแล้วกันเนาะ รายละเอียดเดี๋ยวจะให้แอดมินปักหมุดไว้ให้นะคะ
เต่าบอกพี่โบปักหมุดในไลฟ์พี่อิงฟ้าไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย
นี่ฮาว
น้ำตากูจะไหลแล้ว
ใช่ เพราะว่าใช้
I live in Philippines, so I cannot go to Thailand to go to Love Bully party.
ที่บอกได้ จ้าแต่
It's okay, don't worry นะ But you can อะไรวะซื้อ buy อ่ะ
Close group
You can buy clothes group 399.
อืม Just comment 399
Just comment 399รักพี่ฟ้าส่งกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ Hi from Peru Hi Peru คอน56มันคอน56นี้มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ จริงๆมันก็เป็นปาร์ตี้สำหรับศิลปินในค่าย MGI หรือว่า Miss Grand นั่นเองนะคะก็เป็นการรวมหลายๆคนมาปาร์ตี้ด้วยกันสำหรับงานนี้ไม่มีอะไรเลยมาจอยๆอะไรเงี้ยนะคะ Hola te amo โอเค ขอบคุณค่ะพิมพ์399ได้เรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่ฟ้าซ้อมเพลงไปด้วยแต่ว่าเพลงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคอนวันที่5ที่6นะนี่คือ วันนี้พี่ฟ้ามาซ้อมคอนสำหรับคอนที่สมุยวันที่ 29-30 นี้นะคะแล้วก็ วันนี้นะคะช่วงเวลา 5:30 หลังจากซ้อมเสร็จเดี๋ยวพี่ฟ้าจะไปไลฟ์อาทิภาช็อปนะคะใครที่อยากได้เสื้อเท่ๆอะไรเงี้ยก็สามารถเข้าไลฟ์นะคะไปเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าได้นะคะวันนี้ 5:30 ถึง 1 ทุ่มนะคะ Xin chào โอเคมา พิมพ์399ได้เรื่อยๆเลยสำหรับกลุ่มปิดนะคะแต่ใครอยากจะมาม่วนจอยก็ 1,400 ค่ะหรือว่าจะมาซื้อบัตรหน้างานก็ได้สวัสดี 1,700 คนดูนะคะฝากแชร์ไลฟ์ด้วยแล้วกันเนาะพี่ฟ้าก็มาไม่ได้บอกได้กล่าวก่อนเลยนะมีโอกาสได้แชร์ไปทางช่องทางอื่นๆ เผื่อใครอยากจะมาซื้อบัตรหรืออยากทราบรายละเอียดของบัตรเนาะฝากทุกคนช่วยแชร์หน่อยแล้วกันนะคะโอเคมีแอดมินปักหมุดมาให้แล้วสำหรับ เลขบัญชีนะคะแล้วก็รายละเอียดนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่ฟ้าจะไปร้องที่สมุยเป็นเพลงช้าที่เรารู้สึกว่าจริงๆคิวเนาะเราไปเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์ของ Pride Month มันก็จะมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ อยากให้ทุกคนอยู่กันด้วยความใจดีอยู่กันด้วยความรัก แล้วก็ไม่เลวร้ายจนเกินไปสำหรับโลกใบนี้ไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกว่ามันแตกสลายเพียงเพราะ ถูกคนใจร้ายใส่นะคะแต่พี่ฟ้าก็อยากให้มันเชื่อมกับความเป็น LGBTQ+ ว่าทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้โอ้เพลงก็บิวมากตอนนี้นะก็คือจะเศร้าแล้ว นะ 1,400เท่ากับ4น่ารักมากขอบคุณนะคะ คุณแล้วทุกคนก็ช่วยกันขอบคุณ399น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะไหนใครบอกว่ารอซื้อบัตรกับพี่ฟ้าซื้อได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ วันที่5ที่6มีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับซีรีส์ Love Movie ไหมคะพูดตรงๆว่าไม่น่าจะมีค่ะเป็นแค่คอนเสิร์ตร้องเพลงกับน้องๆอย่างศิลปินที่บอกไปนะคะเมื่อกี้นี้ของพี่ๆปี 2022 2023 24 นะคะก็มาร้องเพลงนะคะแล้วก็มาจอยๆกันนั่นแหละนะคะอยู่ด้วยกัน4ชั่วโมงนักร้องเยอะมากมีน้องข้าวโพดด้วยนะคะ <coughs> เอานะมาเพลงนี้
เพลงไหนนะ
เลย
โอเค
เสียงก็ไม่ค่อยจะดี ขึ้นต้นอย่างนี้นะ
ที่มีแต่แสงดาว และมองไม่เห็นทางไหนเมืองที่มีแต่แสงไฟ ล่อให้เราดิ้นรน กับฝันที่มันลวงหลอกให้ฉันต้องเดินทางไกล มีเพียงแค่เธอเพียงผู้เดียว ที่เป็นเหมือนทุกสิ่งพ่ายแพ้จะปวดมากเท่าไร เขาแค่มีแค่เธอฉันก็พอจะอยู่ และไม่กลัวสิ่งใด โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่งนี้โลกใบนี้มันยังคงแตกสลายไปขอให้เธอใจดีกับฉัน ในวันที่โลกทั้งใบใจร้าย
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ใน list นะคะของคอนเสิร์ตที่สมุย ซ้อมไปเลยเพลงนี้เผื่อว่าวันที่ร้องจริงๆใครร้องได้ช่วยพี่ฟ้าร้องในงานด้วยนะ399มาได้เลยค่ะสำหรับกลุ่มปิดวันที่5ที่6นะคะหรือว่าจะพิมพ์1,400ก็ได้สำหรับใครอยากมานะคะ
เคว้งคว้างล่องลอยในทะเล ที่มองไม่เห็นฝั่งไม่รู้จะจบลงเมื่อไร ขอให้วันพรุ่งนี้ จะเจอสิ่งไหน
วันที่6อย่างเดียว 799ค่ะ
ขอให้เธอคอยบอก
แยกถ้าแยกวันก็วันละ 799เนาะ
ด้วยความมั่นใจ โปรดบอกฉันว่าพรุ่งนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่งนี้โลกใบนี้มันยังไม่แตกสลายไปขอให้เธอใจดีกับฉัน ในวันที่โลกทั้งใบใจร้าย อยู่ตรงนี้อยู่กับฉันโอบกอดฉันไว้ให้นานนานและช่วยย้ำว่าชีวิตมันยังมีความสวยงามอยู่ขอให้เธอเป็นคนสุดท้าย ที่บอกว่าฉันไม่มีความหมาย โปรดบอกฉันว่าชีวิตมันยังไม่เลวร้ายเกินไปว่าพรุ่งนี้โลกใบนี้มันยังไม่แตกสลายไปขอให้เธอใจดีกับฉัน
399 ได้เลยนะคะ 399
ในวันที่โลกทั้งใบใจร้าย อยู่ตรงนี้อยู่กับฉ นโอบกอดฉันไว้ให้นานและช่วยย้ำว่าชีวิตมันยังคงความสวยงามอยู่ขอให้เธอเป็นคนสุดท้าย ที่บอกว่าฉันไม่มีความหมาย บอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่แล้วร้ายเกินไปและพรุ่งนี้โลกใบนี้มันยังไม่อาจสลายไปขอให้เธอใจดีกับฉัน ในวันที่โลกทั้งใบใจร้าย อยู่ตรงนี้อยู่กับฉันโอบกอดฉันไว้ให้นานและช่วยย้ำ
399 ได้เลยนะคะ วันที่ 5 ที่ 6 นี้นะคะสำหรับเดือนหน้า
มันยังคงความสวยงามอยู่ขอให้เธอเป็นคนสุดท้าย ที่บอกว่าฉันไม่มีความหมาย
นี่คือเพลงขอให้เธอใจดีนะคะจะอยู่ใน list เพลงที่พี่ฟ้าจะไปเล่นที่คอนเสิร์ตที่สมุยวันที่ 29 นี้นะคะส่วนใครที่อยากมางานนะคะจริงๆ feel ไม่ต่างกันหรอกนะคะวันที่ 5 ที่ 6 นี้ 4 ชั่วโมงด้วยกันนะคะกับคอนเสิร์ต Love Bully Grand นั่นเองนะคะใครที่มาไม่ได้กลุ่มปิดก็ได้นะคะ399ค่ะพิมพ์399ในไลฟ์ได้เลยตามที่ปักหมุดไว้นี่เองนะคะส่วนเรื่องของใครที่อยากมานะคะมาซื้อบัตรหน้างานก็ได้แยกวันกันก็ประมาณ799ต่อวันวันที่ 5 วันที่ 6 ราคาเดียวกันนั่นแหละนะคะก็คือ799นะคะแต่ใครสะดวกมา2วันเลยก็ 1,400 บาทพิมพ์ 1,400 ได้เลยศิลปินก็จะมีไล่ไปเลยค่ะพี่ฟ้าชาลอตอุ้มมีนาสแน็คนะคะมีหมอข้าวโพดแล้วก็มี มะปรางนะมีน้องหลินมี ใบมิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะที่จะมาลองคอนเสิร์ตด้วยกัน ถามว่าต้องเตรียมตัวอะไรมาไหมเตรียมอะไรไหมก็คือเตรียมสนุกสนุกม่วนจอยเลยนะคะ Thank you my the fans. Hi, say hi the fans. What are you doing? โอเคมา พิมพ์ระหว่างที่พี่ฟ้าซ้อมนี้นะคะก็พิมพ์399ได้เลยสวัสดี 1,900 คนดูนะคะฝากช่วยแชร์ไลฟ์ด้วยละกันเนาะ2วัน4ใบโอนเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากค่ะไป2วันเลยนะโอเคน่ารักมากๆเลย399โอเคพิมพ์ได้เรื่อยๆเลยค่ะอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้พี่ฟ้ายังอยู่ในกระบวนการการซ้อมอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยแบบว่าคล่องเท่าไหร่แต่ก็กำลังช่วยกันตอนนี้กำลังแกะกันอยู่นะลองฟังดูอาจจะให้เป็น guideline สำหรับเพลงสนุกๆนะคะสำหรับคอนสมุยไม่ได้เกี่ยว เน็ต มาดูบรรยากาศเฉยๆพร้อมไหม มาได้เลยฮะ
เนี่ยเออ
อ้าวแล้วเพลงมาไหนแล้ว Interlude
1, 2, 1, 2, 3, 4.
Do do come down my fire, do do let me take it higher, do do I wanna feel that burning. Do do it's the wild emotion, do do passion and devotion, do do I wanna feel the burning.
399 มาได้เลยนะคะ everyone สำหรับราคากลุ่มปิดนะคะ วันที่ 5 ที่ 6 นี้
Do do not gonna make you step back, do do I think your body step back, do do to let you get down on it.
ใช่ พิมพ์ 399 มาได้เลยมาโอ้ของจริงมันของจริงมันมากอยากบอก
Do do to your on and on it, do do to you try to run it, do do you know I can't stop on it.
ไปแล้วหนึ่ง ต้องมาแล้วถ้างั้นอ่ะ
Boom, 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 do my jolly, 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 boom. Recipe, recipe, this is not the recipe. Recipe, recipe, oh yeah. Recipe, recipe, this is not the recipe. Recipe,
ถ้าจะมาหาหน้างานก็ 1,400 นะคะ
recipe, oh yeah.
แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว
You got inside, so it's scared can I hide?
Miss you
You're so got a feeling that your body inside. When you get down on the right, it will start over right. What the hottest that you ever did before. Do do, I let you walk and talk and do do. I wanna keep on talking. Do do, I wanna feel you, baby.
อยากฟังพี่ฟ้าร้องต้องมาดูหน้างานนะ
Do do, I got the rhythm of the beat now.
วันที่ 29 นี้ นะคะ
Do do, be your hands on the beat now.
ถือเป็นงานชวนไปด้วย
Do do, I take a trip together. What a feel so spread the power everywhere. Together magic, slip your lips up. Zoom, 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 my channel, come on, you people. Zoom, my channel, zoom, my channel. Zoom, my channel, zoom, my channel,
เยี่ยมมากค่ะ798เท่ากับ2น่ารักมาก
zoom, my channel, zoom, my channel, zoom.
อันนี้คือเพลงดุมดุมนั่นเองนะคะซึ่งก็จะอยู่ใน list เพลงของเขาน่าจะเป็นเพลงแบบสนุกสนุกพิมพ์4 1,400 1,400นะคะได้เลย นะจ๊ะใครที่ อยากมานะคะ วันคอนสมุยนี่มีสแน็คไปด้วย แล้วก็เพลงส่วนมาก วันที่เอาไปไหนแล้ววะนะหนูโทษที อ๋อเนี่ยอิงฟ้าสมุยโอเคฮะ กำลังจะดูอีกหนึ่งเพลงแถมให้นะคะ เป็นเพลงนี้ไหม สวยไหมสวยวนไป สวยวนไปค่ะ399น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะมิชูพี่ฟ้ามิชูชูกายนะคะเพลงนี้สไลด์ something 399พิมพ์มาได้เลยค่ะอีกสักเพลงหนึ่งนะคะ อีกสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการซ้อม เดี๋ยวก็หลังๆเดี๋ยววันนี้จะเป็นการซ้อมกับวงดนตรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกวันจะเป็นการซ้อมกับ แดนเซอร์นะคะโชว์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ได้เลยพิมพ์399สำหรับกลุ่มปิดนะคะใครที่มาไม่ได้วันที่5วันที่6นี้นะคะ มาได้เลยจ้ะ
วนหัวกันไปหน่อย
เนี่ยสวยใช่ใช่จ้ะ แต่ว่าใครมาได้ก็1,400นะคะ2วันก็คุ้มๆไปเลย 1,400 นะคะมาได้2วันงานเริ่ม1 ทุ่มจนถึง5 ทุ่มที่ MGI Hall เช่นเดิมนะคะ ศิลปินก็ครบทั้งองค์กรแหละดูแล้วนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเพลงที่พี่ฟ้าจะไปร้องวันที่5 6นะคะบอกก่อนเผื่อใครเข้ามาดูใหม่อันนี้คือเกี่ยวกับคอนที่สมุยมาให้ดูบรรยากาศการซ้อมเฉยๆเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ใครว่างนะคะไปเจอพี่ฟ้าได้ที่ M Sophia นะคะสำหรับงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะมือถือโทรศัพท์มือถือนะคะ Honor 200 Series นั่นเองนะคะก็จะเปิดให้จับจองกันแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็มีร้องเพลงด้วยแต่เป็นแบบน่าจะร้องเพลงมั้ง มีร้องเพลงด้วยที่งานนะคะแล้วก็ ไม่ได้เจอทุกคนนานแล้ว เย็นนี้ถ้าใครว่างนะคะ 5:30 ถึง 1 ทุ่มวันนี้นะ เข้าไปดูที่ไลฟ์อธิภาช็อปได้นะไลฟ์ช่องทางของคุณหนู ไลฟ์ช่องทางอธิภาช็อปนะคะเข้าไปซื้อเสื้อผ้าเก๋ๆกันได้เนาะ ช่วงนี้จะงานเยอะนิดนึงให้ทุกคนได้ตามกันคิดว่าน่าจะตามกันไม่ทันและมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดรวมถึงวันนี้ โฆษณาของทางซิตราได้ออกแล้วนะคะสำหรับเพลง ซิตรามีใครเอาเพลงนี้ออกจากหัวไม่ได้บ้าง ซิตราสุดไหมอ่ะคือนี่ยังเอาออกจากหัวไม่ได้799เท่ากับ5น่ารักมากค่ะคุณตุ๊กขอบคุณมากเลยนะคะพรุ่งนี้เจอกันงับได้เลยมาเจอกันเยอะๆนะคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ พร้อมยังกับเพลงนี้เดี๋ยวจบเพลงนี้ ก็นั่นแหละก็จบเพลงนี้แหละ คอนน้องนุ่นนิวยังบอกไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้เฉลยไงคือถ้าพูดขนาดนี้แล้วจะรู้แล้ว แต่บัตรหมดแล้วว่าสิ อ่ะมา สวยวนไปค่ะ ทุกเพลงที่เลือกมาคือมีความหมายหมดเลย สำหรับใครมา ระหว่างนี้พิมพ์399เข้ามาได้เลยนะคะ Thank you the fan love you too เวลาเมื่อไรจะมีกับเขาเวลาเมื่อไรจะไม่ต้องเหงามีคนรักไม่ควงสักที เห็นแล้วเขาสวีทด้วยกันจ้าจ้านั่งหงุดหงิดในความอิจฉาทำไมเราโสดอย่างนี้ น้องที่จะบอกให้ฟังนะคะที่จะเกี่ยวผู้ชายอันนะเพราะแต่เราก็คงไม่มี ยุคนี้ใครจันก็วิ่งนะจ๊ะพวกจืดๆอย่างกับคุณนะมาข้าไปกินทุกที อ่อนแอก็แพ้ไปมันต้องเชิดมันต้องใช้ให้ผู้ชายน้ำลายกระชอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย จัดเต็มให้เขาไปนะกูต้องเมียกูต้องนั้นไม่นานความโสดไป สวยหดไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวานไม่ไหวให้แจ่มให้เจ๊งให้เขาให้เด้งเขาไว้จะไปที่ไหน ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ถูกต้อง399น้องที่จะบอกให้ฟังนะคะที่จะเกี่ยวผู้ชายอนาคตแต่เราก็คงไม่มี ยุคนี้ใครจันก็วิ่งนะจ๊ะพวก
จืดอย่างกับคุณนามาทำให้กินทุกที อ่อนแอก็แพ้ไปมันต้องเชิดมันต้องใช้ให้ผู้ชายน้ำลายกระชอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย จัดเต็มให้เขาเมื่อมุมตรงนี้ให้ตุ้มตรงนั้นไม่นานพอสอดไป สวยวนไปหา เดี๋ยวก็มาเองแหละผู้ชายเยอะแยะที่เลิกไม่ว่าไม่ไหวให้แจ้งให้เจ๊งให้เขาให้เด้งเอาไว้ จะไปที่ไหน ชุดใหญ่ไฟกับพริบเด้งเด้งเด้งไว้ ชุดใหญ่ไฟกับพริบ ไม่ใช่เจ็บตัวตัวไปน้องยังโสดสะอยากมีคู่จริงๆแต่ว่าน้องยังไม่เกินไปค่ะเสื้อผ้าหน้าผมต้องมีตะขาวได้เปลี่ยนผิวอย่างเวอร์ค่ะความโสดรอการระบายความสวยอยู่ไหนเอามาใช้ซะนะคะนะคะเชื่อพี่พี่เรียนมาก่อน แบบนี้ มันต้องเชิดมันต้องใช้ให้ผู้ชายน้ำลายกระจอกเข้ามา เลยเข้ามาเลย จัดเต็มให้ของขันแล้วผู้ต้องเมียผู้ต้องหันในน้ำพอสอดไป สวยวนไปหา เดี๋ยวก็มาเองแหละผู้ชายเยอะแยะที่ไม่ว่าไม่ไหวให้แจ้งให้เจ๊งให้เขาให้เด้งเอาไว้ จะไปที่ไหน ชุดใหญ่ไฟกับเอาสวยวนไปหา เดี๋ยวก็มาเองแหละ ผู้ชายเยอะแยะที่ไม่ว่าไม่ไหวให้แจ้งให้เจ๊งให้เขาให้เด้งเอาไว้ จะไปที่ไหน ชุดใหญ่ไฟกับ ชุดใหญ่ไฟกับ ผู้ชายกดลิฟต์
ให้ผู้ชายกดลิฟต์ อ๋อเด้ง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 ไว้ อันนี้เป็นใช่ค่ะสนุกแน่นอนไม่ว่าจะคอนเสิร์ตที่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน ที่ไพรมันที่สมุยนี้นะคะหรือว่าจะเป็น Love Bully คอนเสิร์ตแกรนหรือว่าจะเป็นโคตรซิ่งนะคะโคตรซิ่งนี้ก็มันมากๆเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็น list เพลงแบบโจ๊ะๆหมดเลยนะคะโคตรซิ่งนี่ก็รู้สึกจะได้เจอน้องมิลลิแล้วก็ พี่หยาดพี่ลุนแล้วก็พี่มิกอีกด้วยนะคะเป็นทีมเดียวกันกับงานไพรมันเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะนี่เป็นบรรยากาศการซ้อมที่เอามาฝากทุกคนนะคะสำหรับงานที่สมุยส่วนใครอยากจะเจอกันนะคะที่งาน Love Bully นะคะก็เจอกันได้เลยนะคะที่ MGI Hall เช่นเดิมวันที่ 5 ที่ 6 ที่จะถึงนี้เพลงก็โจ๊ะเหมือนกันค่ะสนุกสนุกเหมือนกันนะคะอยู่ด้วยกัน4ชั่วโมงงานเริ่ม1ทุ่มจนถึง5ทุ่มนะคะใครที่สะดวกมาวันเดียวจะวันที่5สนุกแน่นอนค่ะจริงๆไม่มีงานไหนที่เราจัดเรารู้สึกว่าเราไม่สนุกนะถ้าพี่ฟ้า ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงเราก็สนุกกันเต็มที่อยู่แล้ว จริงๆบรรยากาศงานมันจะคล้ายๆกับงานcelebration ของพี่ฟ้ากับมีนาที่ผ่านมาถ้าจำได้นะ มันจะเป็น feel คล้ายๆแบบนั้นเลยนะคะ ใช่ นะคะ thank you so much ค่ะ ทุกคนฝากด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเจอนะคะ ก็มาเจอกันได้เลยนะจ๊ะคิดถึงทุกคนมากๆ ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ 399 นะที่รัก 299 ไม่มีค่ะ